มีลูกชิ้นทอด ลูกชิ้นหมูทอด น้ำจิ้มทำเอง แกงอ่อมมะละกอกับมะระ หมูสันในนะคะ ขาดบ่ได้เด้ แจ่วปลาแดก แจ่วปลาแดกตอนเหลืออยู่มัน โอ้ ตอนเหลืออยู่ตอนเดียวเด้อ มาอร่อยกัน กระเทียมโทนของเกรียงไกรจากเชียงใหม่ แจ๊ะ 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 แหนมหนังหมู อร่อย มีแต่ของหมักของดอง อันนี้ส้มไข่ปลาก็ส่งมาแล้ว เปรี้ยวแล้ว เดี๋ยวจะได้ทำอะไรกินละ แกงอ่อม แกงอ่อมมะละกอ ใส่มะระ โอ้ แกงอ่อมสันในหมู เออ ไอ้เนี่ย ลูกชิ้นหมูทอด ลูกชิ้นกับไอ้กระเทียมดอง เม็ดเท่ากันเลย แจ่วปลาร้า น้ำจิ้มเฮ็ดเองด้วยนะ น้ำจิ้มเจ๊เอื้อย เดี๋ยวจะทำขายดีไหมเนี่ย ลูกชิ้นกับกระเทียมโทนเท่ากัน แล้วตักกระเทียมโทนยังไง สิ่งที่ขาดไม่ได้คือปลาแดกตอน แกงอ่อมบักหุ่งน้ำมันก็ออกหลายเนาะ แหนมหนังหมูเนี่ย เดือนหนึ่งกินหลายรอบเลย ย่างแล้วอร่อย ย่างกรอบๆ กินกันเองไม่ต้องใช้ถ้วยแบ่งแล้วล่ะ มะละกอมันกรอบ สันในหมู ถั่ว มะระ ผักกาดหิน อะไรมีอยู่ในตู้เย็นก็ใส่เข้าไป แซ่บๆ ชีวิตวันๆ ไม่พ้นปลาร้า วันนี้พิเศษหน่อยมีลูกชิ้นทอด โอ้ น้ำจิ้มลูกชิ้นมาดูสิ น้ำจิ้มลูกชิ้นทำเอง น้ำตาลเคี่ยว น้ำตาลมะพร้าวกับมะขามเปียก กับน้ำปลา น้ำจิ้มไม่เท่าไหร่ กระเทียมโทนกับลูกชิ้นเท่ากันเลย แซ่บๆ โอ้ โอ้ ทะลักทะเลทะลวง แต่จะเอามาใส่ด้วยกันไม่ใส่แล้วล่ะ ถ้างั้น